หนูก็ลองวาดรูปผลลัพธ์ของหนู อย่างเช่นผลลัพธ์เป็นแบบนี้นี่ผลลัพธ์เป็นภาพที่หนึ่งสองสามเรียงออกมาเป็นภาพร่างก็พอนะคะ เป็นภาพร่าง เราจะได้รู้ว่าการเขียนโค้ดออกมาแบบนี้มันจะได้ลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะถือว่าเป็นการทวนด้วย เพราะว่าโค้ดมันเหมือนเดิมที่ครูอธิบายไปแต่คาบที่แล้ว font size ก็ขนาดของตัวอักษร color ก็คือสีตัวอักษร ส่วนตัวนี้พูดไปหลายรอบมากเลยก็เรื่องของการใช้คำสั่งแทรกรูปภาพเราทวนไปแล้วเมื่อกี้นะคะ โอเค นะคะตอนนี้นักเรียนนะคะสร้างโฟลเดอร์เกือบจะเสร็จกันทุกคนแล้วนะคะ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เราใช้เทคนิคอะไรล่ะคะ เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ นอกจากเราจะมีคัมภีร์ให้เขาแล้วนะคะ เราก็ต้องให้เพื่อนเขาช่วยเขาแนะนำด้วย เพราะว่าครูผู้สอนเพียงอย่างเดียวไม่พอนะคะ นี่คือเทคนิคการสอนของเราค่ะ ขอบคุณมากหลาย ๆ คนที่พยายามช่วยเหลือเพื่อนเนาะ อันนี้ก็การช่วยเหลือเพื่อนเป็นเรื่องที่ดีก็คือเราจะได้ฝึกทวนตัวเองไปด้วย เราอย่าพยายามกักความรู้นะคะ มีอะไรมาก็แนะนำเพื่อนนะคะ เกมของเราวันนี้นะคะเป็นเกมตอบคำถามทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ สิบ ข้อ โดย เพิ่มอัปเกรดจาก ยี่สิบ บาทเป็น สี่สิบ บาทนะคะคุณเป็นเจิญบอกแล้วนะคะ ส่วนรางวัลที่สองกับที่สามจะเป็นนี่นะคะ แล้วแต่ใครได้อันไหนก็ เลือกตามใจฉันเลยเอาไว้ใส่ห่อข้าวเอาไว้ใส่ของนะคะ อันนี้ได้รับการสนับสนุนจากครูราชันนะคะ
Are you ready?
อ่ะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ที่สองใช่ไหมที่สองค่ะอ่ายินดีด้วยค่ะยินดีด้วยเงินทุนกินข้าวเที่ยงนี้นะคะ สี่สิบ บาทนะคะ